สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราสองคนนะครับมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมนี่ครับบริเวณด้านหลังของเราคือ
ศาลากลางจังหวัด
ศาลากลางเก่านะครับ จังหวัดนนทบุรี ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์ค
ของจังหวัดนนท์
ครับใช่เลย
เดี๋ยววันนี้จะพาผมไปที่ไหนบ้างครับเนี่ย
วันนี้เรามาดูนะครับว่าจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีแลนด์มาร์คอะไรกันบ้าง แต่เห็นเรามีรถ
สามคัน
สามคันแต่เรามาสองคน วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาเจอแขกรับเชิญกันดีกว่าโยเทดดี้สกาครับผม
สวัสดีครับ
ครับเอาโยนั่งบนรถเลยโยก็อยากจะรู้ด้วยว่า
เออ ก็อยากจะรู้ว่าวันเนี้ย
แลนด์มาร์ค
คือมันใกล้มากแต่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ย
อ่าเราสามคนนะครับ วันนี้จะเดินทางไปด้วยกันทั้งวันเลย
ครับมาดีกว่า
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไป
ไป
ไปด้วยกันเลยไปถึงคิวของอาหารเช้านะครับ แบบโบราณโบราณของคนจังหวัดนนทบุรีนะฮะ อยู่บริเวณริมท่าน้ำนนท์ส่วนผมเนี่ยก็เป็นกาแฟโบราณนะฮะ ของน้องโยครับนี่ครับต้องโดบครับ ตื่นเช้า ของน้องนัทนะครับ นี่ครับเป็นอะไรครับผม
กาแฟเย็นครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชมเชย
ชมเชย
ครับผมครับชมเชยเนี่ยเป็นเหมือนสตูดิโอเล็กๆนะครับย้อนประเทศไทยไปสักยุคสองสี่เก้าเก้า
อืม อืม
ครับ จะมีข้างในจะเซตเป็นโรงภาพยนตร์ เป็นปั๊มน้ำมันสามทหาร เป็นสถานีรถไฟโบราณ แล้วก็เป็นร้านค้าโบราณเก่าแก่ ตอนนี้เราอยู่ภายในร้านกาแฟ
ร้านอาหารร้านกาแฟ
อ่า ที่สำคัญครับเด็ดมากเลยคือภาพด้านหลังเรา งานที่เป็นเลขเก้าไทยนะครับ เอามาซ้อนกัน
อืม
แต่ถูกจัดแสงแล้วทำให้แสงเงานั้นเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้า
สวยมากครับ
แจ๋วมากเลยครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อป้าครับ
ยังไม่รู้
<laughs> ยังไม่รู้ บ๊ายบาย ว้าว
จบแล้ววันนี้
โอ้โหตั้งแต่เช้ายันค่ำของจังหวัด
นนทบุรี
โอ้โหเรียกได้ว่า สุดๆครับวันนี้จนมาถึงแลนด์มาร์คสุดท้ายของวันนี้นะครับนี่ครับด้านหลังเราเลย
สะพาน
สะพานเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับโดยที่สะพานนี้สร้าง ระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะครับร่วมกันสร้าง
อืม
ข้ามจากฝั่งนู้นมาสู่จังหวัดนนทบุรีครับทำให้ ชาวจังหวัดนนท์นี่คล่องตัวขึ้นอีกเยอะเลย นะครับวันนี้เราไปหลากหลายสถานที่
ใช่ครับ
สวยงามนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องพักแล้วล่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะไปจังหวัดไหนต่อ
จังหวัดไหน อย่าลืมติดตาม นะฮะโอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย